สิบอยู่ไหนวะเนี่ยพี่
บนเขา
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
บนเขาบนเขาข้างหลัง มอสมีลูกซองสีทองเนี่ยนะข้างในกล่อง
บ้านนี้
ข้างล่างอ่ะ
มาไหน
ใจเย็นพี่
มาไหนมาไหนบ้านบ้านไหนพี่หมอหมอฝั่งนู้น
ไกลจังพี่ เอ๊ะกำลังวิ่งไป มอสเองวิ่งไปแฮกเลยวิ่งไปแฮกให้พี่ก๊อฟ โหเขาวิ่งหนีเลย
วิ่งไกลเลยมั้ง
อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เขาไอ้นี่นะ
ไหน
อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ยังแค่น็อกนะยังไม่ตายนะ
ไหนไหนพี่ไหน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 ผมมาแล้ว
มีตัวลงใหม่มีตัว
วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปในเมืองแล้ว
พี่ผม
มอสมอสมีตัวลงใหม่ตรงรถถังเลย
รถถังรถถัง
เอารถถังขึ้นมาแล้วระวังด้วย
รถรถรถมีรถไป
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปหา
เขาจะไปเก็บเพื่อนเขาจะไปเก็บเพื่อนพี่
ลวง
โอ้ยลงกลางรถเลย เขามีเฮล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 มีวะเนี่ยเฮลอะไรเฮลเฮลเฮล ตายซะแล้ว
ขับรถติดเหรอ
ใช่เปล่าพี่พี่ก๊อฟยิงพี่ก๊อฟแกยิงล่วงรถ
ลวงไปแล้ว
ไหนลอง report ดูดิพี่ยิงล่วงรถเนี่ยโดน report แน่
จะฟาร์มแถวนี้ก่อนก็ได้นะหาเงินไปซื้อนั่นอะตายเกิด
ก็เขาอยู่บนเขาเนี่ยพี่ระวังนะ
ไหน
ลำโยนไปแล้วพี่
ยินเสียงเท้าหน้าพี่
เราโยนเลยก็ได้ไหมเราโยนเลยไหม
ถ้าโหลดครบแล้วก็โยนเลย
ได้ได้พี่ได้จัดไป อย่าให้บูด
มีฮอมาพี่
มีฮอมานะ
ถ้าฮอมานั่งนั่งเฉยๆ
ไล่ยิงเองนั่นน่ะ
เฉย
นั่งเฉยๆยังไงพี่เขายิงผมอยู่นี่
โดดเลย
ให้
ฮัลโหลไมเคน
โหลดว่ะพี่
เขาโดนแล้วพี่เขาโดนหาผมแล้ว
ล้มหนึ่ง
เอาล่วงล่วงตัวนึง บ้านไหนวะเนี่ย โดนอยู่นะ
ล่วงมานี่ล่วงมานี่ล่วง เฮลฮิลลิ่งมาเนี่ย
ล่วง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 อันนี้ล่วงหนึ่ง
น่าจะ
ระวังเขามีเกิดตายเกิดนะพี่
น่าจะมี มีแน่ๆโอ้โหลูกกระสุนขาวบ่มี
อ้าว
มาเอาข้างในพี่มาข้างในที่ผมมีอยู่ร้อยแปดสิบ
บอท
เดี๋ยวดูที่กล่องกล่องศพเขาก็ได้ได้อยู่เนี่ยโอเคได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงลูกเดียว ใครมีทนายบ้างอะถ้าใครมีทนายก็ส่องบนบนโรงพยาบาลนะ
อยากจะส่อง
มีตัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
พอเอาสวอตมา
ส่องได้พี่ อยู่บนบนโรงพยาบาลนั่นแหละ
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ยมีมีตัวลง หลอฮอลง
เข้าได้เลยป่ะพี่
เอาไม่ได้ครับประจุบเพื่อน
เข้าไม่ได้ครับมันก็ไม่เข้าครับ
อันนี้นี่นี่ตรงนี้ลงที่จ่าลง
อ้าว ลิงล้มแล้วแล้วเขาเข้าป้าควันอยู่พี่เห็นไหม
อืมรถมา
เฮ้ยมีรถมาพี่
อยู่ข้างบนอีกนะ
เจ็บเจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บล่วงล่วงไหมรถคนขับรถล่วงไหม
แตก ล่วงล่วงล่วง
มีมาอีก
เนี่
มี
นะพี่นะ
ยคนขับรถที่แดงๆอ่ะพี่เห็นไหม
รถมาอีก ล่วง
ติดติดติด
ล่วงล่วง ล่วง อยู่ข้างบนโรงพยาบาล โดนไปนัดหนึ่ง
ผมยิงไล่อยู่พี่
แตก โอเค
สวยพี่ มีรถมาอีก มีตัวเดียว มีตัวเดียวที่ผมเห็นอะที่ขับรถมาเนี่ยบนเขาอะพี่ ลงแฮกได้ไหม
มอสแฮกแฮกได้แต่ผมขับเนี้ยนะ
มอสแฮกเลยมอสแฮกเลย
อ๋อล่วงร้อย
อ่ะ
พี่ตัวหนึ่ง
ร้อย
ไปไปไป
ตัวทหารเรือสีดำ ที่หมีชอบเล่นอ่ะ
ดูดูวงดิ
วิ่งวิ่งวิ่งเกาะกันไว้นะไม่รู้เขาเล่นปืนอะไร เล่นเกาะกันไว้พี่
จี แซด นั่น แหละ
น่าจะวิ่งมาทางเนี้ยพี่
อืม
วิ่งวิ่งมาสำรวจเขาสูงก่อน อย่าเพิ่งเข้าวงอย่าเพิ่งเข้าวงมีอีกตัวหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวโดนเข้าหลัง
โอ้ไบมา
เขาเขาจะมารับเพื่อนเขามารับเพื่อน
ล้ม
ระเบิดไหมพี่ระเบิดไหม
ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
นี่ไงนี่ไง
ก็อยู่อยู่หน้าพี่
รถถัง
ล่วงล่วง บอกแล้ว รถถังรถถังรถถัง
กำลังไปช่วยพี่กอฟพี่ลงไหมน่ะ
ยังไงก็ต้องลงยังไม่ลงนะยังขึ้นแดงอยู่
ก๊อฟยิงอะไรพี่ทำไมพี่ก๊อฟเห็นผมไม่เห็น
แตกรถถังแตกแล้ว
แค่แฮกก่อน
วงก็ไม่มีที่อยู่นะพี่นะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปนะไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไปโอ้ยแต่วงอยู่กับเขาว่ะ
System online.
วงนี่อยู่กับเราเนี่ย
ต้องแก้แฮกเพื่อให้ อยู่กับเขาพี่ วงอยู่กับเขาแต่ยังไม่ทูทีมนะบอกก่อนระวังด้านซ้ายด้วย
ระเบิดมาพี่
เฮ้ยสไนอยู่
ผมแฮกให้เรื่อย
สไนสไนอยู่ทิศทิศทิศสิบสี่อ่ะสไนอยู่ทิศสิบสี่ตัวหนึ่งนะนอนอยู่น่ะ เห็นไหม
ตรงไหนพี่ไม่เห็นไม่เห็น
น่ะน่ะนอนนอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่
The safe zone is collapsing.
หนีไปก่อน
ๆแฮกแล้วพี่แฮก
เฮ้ยเขาปาควันเข้าหรือเปล่าเนี่ย
Find the hacker nearby, quickly.
สไนสไนสไนที่ยี่สิบเก้านะระวัง
โอ้โหแฮกอีกแล้ว
บงบีบแล้วพี่ควันเข้าไหม
เข้าไปแล้วนี่พี่เข้ามาแล้ว
แต่เขาเขาสู้กันแล้วเขาสู้กันแล้วเขาสู้กันแล้ว
ตีกันอยู่ไป
ไม่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านวิ่งออกมาแล้ว
โอ้โห
Only two teams left,
ย
getting close to victory.
ตรงนี้อยู่นี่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 พี่ตรงตรงครับ โอ้โหจ้าซะเหลือเกิน
ล่วงพี่
หมด
เอาระเบิดเขา
สามตัวพี่สามตัว
เออวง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 อยู่กับเราวงอยู่กับเรา เย็น
นี่นี่คนละตัวกัน หลบอยู่หลังหินข้างหน้าเนี่ย
มีระเบิดอีกลูกนึงพี่
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยสไนอยู่ตรงแท้งสไนอยู่ตรงแท้งพี่สไนอยู่ตรงแท้งแท้งคู่อ่ะแท้งคู่ตรงนี้
โอ้โหโดนสอง
Teams left,
นัด
getting close to victory.
ระวังเลยหลังหลังหินตรงพี่ตรงตีมีเยอะสามตัว
จะล้มไปแล้วสอง
แม็กนะ
สามตัว
แล้วอ่ะพี่
พี่จะแท็บ
สามตัว
จะติดติดติดต้นไม้เดี๋ยวเมื่อกี้ ติดต้นไม้ประเด็นนะ
ไม่มีระยะให้
ลวงหนึ่งแล้ว
หมด
ข้างหลังมีกล่องแดงอะพี่ไม่ดูนะ มองยิงก็ได้เนี่ยเอา
ใจ
ไม่ได้วะพี่
เกิดไม่ได้ด้วย
ลวงหนึ่งแล้ว
ประเด็นเกิดไม่ได้ด้วยแม่ง มันเสิร์ฟมา มาถูกจังหวะตอนที่เกิดไม่ได้อีกแน่เลย มีครบทุกอย่าง
พี่มีลูกกระสุนล็อกเป้าไหม
ไม่มีครับ
ไม่ดี
ล้มอีกหนึ่ง นี่นี่นี่ไฮสองลูกอ่ะ
รถ เยอะมากพี่ รถเขาขับอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
ล่างพี่ข้างล่าง
ขึ้นมาแล้วนะพี่ก๊อฟ
ลงแล้วพี่ลงละ
เฮ้ยเอาโอ้ยโดนยิง
Last five.
โอ้โดนโดนโดนพี่กอฟโดน
Airdrop has been delivered.
เขายิงจากไหนเนี่ยพี่
ยิงจากข้างล่างทิศร้อยเก้าสี่
ล่าง
Only two teams left, getting
นี่อะตาย
หมดตี
close to victory.
ไปเลยคา
ทีมซะแล้ว
ไปเลย
รถด้วย
พวกซูมดูรถถังที่ระเบิดนะพี่อยู่ไหม
พี่กำลังจะวิ่ง
ข้างในซูมเห็นไหม
ค่อยสลิงขึ้นมา
พี่สลิงนี่แหละ ออฟไม่ต้องเข้าไปดูตรงกลางวงขนาดนั้นดิพี่
ผม เสียงรถ
นู่นเห็นแล้วอยู่ตรงแทงน้ำ
นู่นพี่นู่นนู่น
เฮ้ยนั่นไงอยู่ตรงแทงน้ำ โบ้เขาให้เรียบร้อยหัวแตก
แตก
ตัวนึงพี่ตัวนึง
แม่งไม่โดนหัว
โดนนะโดนนะแอร์สไตล์โดนอ้าวเรียบร้อยโดนระเบิด <laughs>